มาเกาะกระแสโลกกันต่อในช่วงที่สามนะครับ ถ้าพูดถึงประเทศอังกฤษนะครับ หลายคนนะครับ
ค่ะ
คุณชื่นจิตก็คงจะนึกถึงหอนาฬิกา BIG BEN นะครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเป็นหอนาฬิกายักษ์ใหญ่เลยนะครับ ที่อยู่คู่กับกรุงลอนดอนของอังกฤษเนี่ยมาถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ปีแล้วนะครับ
ค่ะ
ใครที่ไปประเทศอังกฤษหรือว่าไปเที่ยวที่กรุงลอนดอนเนี่ยก็อดไม่ได้ที่จะต้องไปเยี่ยมชมที่สถานนี้สถานที่นี้นะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าใครได้ไม่ได้ไปถ่ายรูปเก็บคู่กันไว้นะครับ ก็เหมือนไม่ได้มาที่อังกฤษนะครับ
ค่ะ ล่าสุดนะคะก็มีข่าวคราวน่าตกใจเกี่ยวกับหอนาฬิกานี้ค่ะ ที่ทำให้ผู้คนตื่นตระหนกนะคะ แล้วก็ให้ความสนใจอย่างมากเลย
ครับ
ข่าวที่ว่านี้ก็คือหอนาฬิกา BIG BEN ค่ะ มีการเอียงตัวลงค่ะทำให้ผู้คนหวาดกลัวนะคะ แล้วก็เกรงว่ามันอาจจะล้มลงมาในอนาคตค่ะ
ครับ
น่าสนใจทีเดียวเราไปติดตามกันเลยค่ะ
เชิญครับ หอนาฬิกา BIG BEN ซึ่งตามปกตินะครับก็จะมีนักท่องเที่ยวไปเยี่ยมชมในแต่ละวันเนี่ยเป็นจำนวนมากอยู่แล้ว แต่ตอนนี้มันยิ่งได้รับความสนใจเพิ่มขึ้นเป็นพิเศษ หลังจากมีการตรวจสอบพบว่าเจ้าหอนาฬิกาที่อยู่คู่กับกรุงลอนดอนมานานถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ปีแห่งนี้เกิดการทรุดและก็เอียงตัวลงเล็กน้อยครับ
เจ้าหน้าที่ผู้ดูแลหอ นาฬิกาแห่งนี้
Well, we're talking about a three hundred foot tower, which has a, a point two six degree lean, which is
บอกว่า BIG เบนซึ่งมี ความสูงสาม ร้อย ฟุต น่าจะมีการเอียงตัว ลงตั้งแต่
absolutely minute. To give you some idea, the Leaning Tower of Pisa is five degrees,
ตอนที่เพิ่ง สร้างเสร็จใหม่ๆในสมัยวิกตอเรีย
so it's not even a twentieth of that.
ซึ่งการเอียงตัวของ BIG BEN ขณะนี้
So it's very, very small.
ออก ห่างจากจุดศูนย์กลางไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ
But obviously we are monitoring it, and if it increased, then we would be concerned.
ศูนย์จุดสองหก องศา ซึ่งคาดว่าสาเหตุน่าจะมาจากการทรุดตัวของดินใต้พื้นหอนาฬิกาค่ะ
จากการสำรวจสภาพทางธรณีวิทยานะครับใต้พื้นกรุงลอนดอนเมื่อปี สองพันสาม พบว่า BIG BEN เริ่มเอียงตัวมากขึ้นนะครับเป็นปีละ ศูนย์จุดเก้า มิลลิเมตร ทั้งที่ก่อนหน้านี้เฉลี่ยแล้วจะมีการเอียงตัวประมาณ ศูนย์จุดหกห้า มิลลิเมตรต่อปีเท่านั้น นั่นหมายความว่าตอนนี้หอนาฬิกา BIG BEN ได้เอียงตัวออกจากจุดศูนย์กลางแล้วประมาณ สี่ร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร และถ้าอัตราการเอียงตัวยังคงดำเนินไปในลักษณะนี้นะครับคาดว่าอีก สี่พัน ปีข้างหน้า BIG BEN จะมีสภาพเดียวกับหอเอนเมืองปิซ่านะครับในอิตาลีเลยทีเดียว และถ้ามันเกิดล้มลงมาจริงๆ เจ้าหอนาฬิกายักษ์นี้ก็จะล้มทับใส่ที่ทำการรัฐสภาพอร์ตคาลิสเฮาส์นะครับซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามถนนพอดีครับ
ค่ะ เรื่องนี้ก็น่าตกใจทีเดียวนะคะสำหรับชาวอังกฤษรวมถึงคนนักท่องเที่ยวที่เคยไปเที่ยวอังกฤษด้วยค่ะ
อืมใช่ครับ ส่วนในบ้านเราจริงๆแล้วก็น่าจะมีการตรวจสอบกันบ้างนะครับ เพราะว่าได้ข่าวว่ากรุงเทพเราก็ทรุดอยู่เป็นประจำนะครับ หลายเซนติเมตรเลยทุกปีนะครับ
ค่ะ
ยังไงก็ช่วยกันตรวจดูอาคารสูงด้วย ไม่อยากให้เกิดโศกนาฏกรรมขึ้นมานะครับ
ค่ะ ไปต่อกันที่เรื่องของคนรักสุนัขค่ะ
ครับ
บรรดาคนรักสุนัขที่พอจะมีสตางค์นะคะ ก็จะพาสุนัขตัวเองเนี่ยไปเข้ารับบริการในโรงแรมสุนัขค่ะ
อืมครับ
ซึ่งซึ่งที่นี่นะคะ สุนัขก็จะได้รับบริการอย่างเอาใจใส่เลยค่ะ ตั้งแต่การอาบน้ำนะคะไปจนถึงการตัดแต่งขน หรือบางที่ค่ะก็มีบริการนวดเพื่อให้สุนัขได้ผ่อนคลายด้วยค่ะ
ครับจริงๆแล้วนะครับบริการแบบนี้เราหาได้เห็นได้ทั่วไปด้วยนะครับในสหรัฐอเมริกาเอยยุโรปเลยหรือว่าในเอเชียแบบบ้านเรานี่ก็มีนะครับแต่สำหรับบริการแบบนี้แล้วสำหรับ
ค่ะ ค่ะ
India เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกใหม่นะครับหลายคนก็อาจจะไม่เห็นด้วยเพราะเห็นว่าเป็นการสิ้นเปลืองนะครับจะรายละเอียดจะเป็นยังไงเราไปติดตามกันเลยครับ
ค่ะ เจ้าดอนน่าเป็นหนึ่งในสุนัขที่เข้ารับการประคบประหงมเป็นประจำทุกอาทิตย์ จากโรงแรมสุนัขในทางตอนใต้ของ India ค่ะ ที่นี่จะมีบริการครบครัน ทั้งที่พักสำหรับสุนัข พร้อมเจ้าหน้าที่ดูแลที่ได้รับการฝึกฝนอย่างดี และการเสริมสวยสำหรับสุนัขที่เป็นบริการที่ได้รับความนิยมมากที่สุดของที่นี่ค่ะ
ครับในการเสริมสวยให้สุนัขจะเริ่มตั้งแต่การอาบน้ำแต่งเล็บเป่าขนตัดขนแล้วก็จัดทรงขนด้วยนะครับและยังมีบริการพิเศษเช่นการทำความสะอาดฟันหูหรือว่าการออกแบบขนเนี่ยซึ่งใช้เวลาทั้งหมดประมาณ หนึ่งถึงสาม ชั่วโมงแล้วแต่บริการที่ลูกค้าเลือกนะครับโดยที่ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน บาท
One
โจเซ่ คือเจ้าของ
one uh, section of dogs which are
ของดอนน่าค่ะ เธอบอกว่าการ
which are taken by rich people,
มาที่นี่ช่วยให้เธอ ประหยัดเวลา
they are getting so much care, while the other section is being totally disregarded.
ไปได้มาก เพราะเจ้าหน้าที่ที่นี่เป็นมืออาชีพกันทุกคน
The other section is just being killed on the streets.
แล้วก็ทำงานได้ อย่างมีคุณภาพค่ะ ซึ่งเธอไม่สามารถทำเพื่อเจ้าดอนน่าอย่างนี้ได้อย่างแน่นอน เธอจึงพามันมาที่นี่ประจำค่ะ
ครับเจ้าของศูนย์บริการสุนัขแบบครบวงจรแห่งนี้นะครับก็เป็นคนรักสุนัขด้วยเช่นกันซึ่งสาเหตุที่เขาเริ่มธุรกิจนี้ก็เพราะว่าอยากจะยกระดับการดูแลสุนัขนะครับไปอีกขั้นหนึ่งเพื่อที่ลูกค้าจะได้ไม่ต้องห่วงเวลาที่ต้องฝากสุนัขเอาไว้และในเมืองนี้ก็มีที่นี่ที่เดียวนะครับที่ให้บริการสุดพิเศษแบบนี้
การที่มีโรงแรมหรูและบริการเสริมสวยสำหรับสุนัข แน่นอนว่าลูกค้าส่วนใหญ่จะต้องเป็นคนที่มีสตังค์ค่ะ จึงมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าการบริการนี้ไม่มีความจำเป็น แล้วก็เป็นการสิ้นเปลืองค่ะ
സമയലാഭം,
ซึ่งนักอนุรักษ์ สัตว์บอกว่า
പിന്നെ പട്ടി നന്നായിട്ട് കെയർ ചെയ്യും.
ใน India ควรจะมี การจัดการเรื่องหมา
വേറൊരാൾക്ക് നമ്മൾ വീട്ടിലാരെങ്കിലും ചെയ്യുന്നതിനെക്കാട്ടും വളരെ സ്റ്റാൻഡേർഡായിട്ടും പ്രൊഫഷണലായിട്ടും ചെയ്യുന്ന ഒരാളാണ്.
ข้างถนนที่ถูกทิ้ง มากกว่าที่จะให้ความสำคัญกับ เรื่องนี้ค่ะ
സോ നമുക്ക് ടൈമും.
ครับอย่างไรก็ตามนะครับคนที่เลี้ยงสุนัขหลายคนคิดว่าสุนัขเป็นเหมือนลูกจึงไม่คิดว่าเป็นการประคบประหงมเนี่ยจึงไม่คิดว่าการประคบประหงมเนี่ยเป็นการสิ้นเปลืองและกลับดีใจเสียอีกที่ตอนนี้ในเมืองที่พวกเขาอาศัยอยู่เนี่ยมีบริการในลักษณะนี้
ค่ะ เรื่องนี้ก็แล้วแต่มุมมองของคนนะคะ แต่คนที่เป็นเจ้าของสุนัขที่มีสตังค์เนี่ย อยากจะให้สุนัขของตัวเองสบายก็ไม่ใช่เรื่องแปลกค่ะ
ใช่ครับในบ้านเราก็มีกันออกดาดดื่มเยอะแยะนะครับเห็นอยู่มากมายก็สุนัขใครใครก็รักนะฮะอยากจะ
ค่ะ
ดูแลมันให้ดีที่สุดนะครับ
ค่ะ จากเรื่องของการตัดแต่งขนของสุนัขนะคะ ไปต่อกันที่เรื่องขนของคนบ้างค่ะ คนที่ว่านี้ก็คือหนวดเคราของผู้ชายนั่นเองค่ะ
อืมครับ
เมื่อไม่นานมานี้นะคะ ที่สหรัฐอเมริกาเขาก็เพิ่งจัดงานประกวดชายที่มีหนวดเคราสวยงามที่สุด เป็นการประกวดระดับประเทศเลยทีเดียวค่ะ โดยในงานนี้นะคะ ก็มีการชิงเงินสดแล้วก็ของรางวัลมากมายค่ะ
ใช่ครับงานนี้นะครับจัดการแบ่งการประกวดออกเป็น ห้า ประเภทด้วยกันนะครับมีรายละเอียดปลีกย่อยออกไปผู้ชนะในแต่ละประเภทเนี่ยก็จะได้รับเงินสดนะครับคนละประมาณสักหกร้อยดอลลาร์นะครับพร้อมกับข้าวของเครื่องใช้ที่สปอนเซอร์แจกให้นะครับงานนี้ต้องบอกว่าผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนนี่กินกันแทบไม่ลงเลยทีเดียวนะครับจะสวยงามแปลกตาแค่ไหนไปเชิญชมกันเลยครับ
ค่ะ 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 บรรดาหนุ่มใหญ่และหนุ่มเหลือน้อยหลายร้อยคนไปชุมนุมกันที่เมืองแลงคาสเตอร์ รัฐเพนซิลเวเนียของสหรัฐ โดยสุภาพบุรุษกลุ่มนี้ทุกคนมีความเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่ง นั่นก็คือไม่มีใครโกนหนวดโกนเครามาเป็นปีๆแล้วค่ะ และที่มาชุมนุมกันก็ไม่ใช่มารอตัดผมหรือว่าโกนหนวดนะคะ แต่พวกเขาเข้าร่วมการแข่งขันประกวดชายหนุ่มหนวดเครางามกันต่างหากค่ะ
และไม่ใช่ประกวดกันเล่นๆสนุกๆเท่านั้นนะครับเพราะนี่คือการแข่งขันระดับชาติที่จัดติดต่อกันเป็นปีที่สองแล้วโดยการประกวดจะแบ่งออกเป็นห้าหมวดหมู่ได้แก่ประเภทหนวดสวยงามหนวดและเคราสวยงามเครายาวที่ผ่านการจัดแต่งเครายาวแบบธรรมชาติแล้วก็แบบฟรีสไตล์ครับ
ในรายงานไม่ได้บอกว่าใครชนะในประเภทไหนบ้างค่ะ ยกเว้นประเภทเครายาวแบบธรรมชาติ ซึ่งแชมป์ตกเป็นของนายจอห์นเบอร์เกส คว้าเงินรางวัลไป หกร้อย ดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทค่ะ บวกกับเครื่องใช้ไฟฟ้าของบริษัทแห่งหนึ่งที่เป็นสปอนเซอร์ ขณะที่ผู้ชนะในประเภทอื่นๆ ก็ได้รับรางวัลเหมือนๆกันค่ะ
คนที่ไว้หนวดไว้เครายาวขนาดนี้ต้องบอกเลยนะครับว่ามีใจรักจริงๆนะครับ
ใช่ค่ะ แต่เรื่องนี้นะคะ ใครที่ไม่ชอบขึ้นมานิดเดียวส่วนใหญ่เขาก็โกนกันแล้วค่ะ
อืมใช่ครับนั่นแหละครับทั้งหมดนี้ก็คือเกาะกระแสโลกสำหรับวันนี้นะครับสุดท้ายรายการนะครับก็จะมีคลิปวิดีโอนะครับวันนี้เป็นเรื่องของการเฉลิมฉลองวันชาติจีนนะครับแต่เป็นส่วนของชนกลุ่มน้อยในมณฑลกุ้ยโจวนะครับเป็นชาวเขาเผ่าเย้านั่นเองนะครับเขานำการละเล่นพื้นเมืองนั้นก็คือลูกข่างแต่ลูกข่างเขาใหญ่กว่าลูกข่างบ้านเราเยอะเลยนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ
ค่ะ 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 และนี่ก็คือเกาะกระแสโลกค่ะ ท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
ครับแล้วสำหรับวันนี้นะครับคุณชื่นจิตกับผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ 加油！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 
好，啊，哎，不要太高了，放下，它中间就放来来。